เพชรยนต์สวัสดีค่ะวันนี้พบกับแนนเช่นเคยอีกแล้วนะคะ วันนี้แนนจะมาแนะนำนะคะรถ Eco Car ประหยัดน้ำมันนะคะ คันนี้เลยเป็น Nissan Almera นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ราคาขายอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ผ่อนก็สบายๆนะคะ เดือนละ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเอง สำหรับคันนี้นะคะใช้ อ่า ติดแบ็คลิสต์นะคะ ใช้เงินดาวน์แค่ สองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ อ่า น้องแนนพาชมนะคะ ด้านหน้านะคะ ถูกออกแบบให้เป็นไฟหน้าแบบมัลตินะคะ ส่องสว่างนะคะ ขนาดใหญ่แบบนี้เลย กระจังหน้านะคะ เป็นแบบโค้งมนนะคะกรอบโครเมียมให้แบบนี้นะคะ กันชนด้านล่างนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถแบบนี้เลยค่ะ มาในดูในส่วนของล้อนะคะ เป็นล้อกระทะนะคะ ขอบ สิบห้า นิ้วนะคะ ยางปีใหม่มากๆนะคะ ไฟเลี้ยวนะคะ ตรงซุ้มล้อนะคะ ด้านซ้ายด้านขวาแบบนี้ กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้านะคะ มือจับประตูนะคะ ทั้งสี่บานเป็นกรอบโครเมียมแบบนี้นะคะ รถคันนี้นะคะ เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ เวลาล้างออกมานะคะ บอกเลยว่าสีนะคะ เงาตามากๆเลยนะคะด้านหลังนะคะ ถูกออกแบบให้มี มีสปอยเลอร์หลังนะคะ พร้อมไฟเบรกดวงที่สามนะคะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ถอยนะคะ สามจุดเลยแบบนี้นะคะ ไฟนะคะ เป็นไฟท้ายแบบโฉบเฉี่ยวนะคะ แล้วก็ดูแบบเป็น แอล อี ดี นะคะ เห็นระยะไกลเกินเลยทีเดียวนะคะ อ่ะ น้องแนนพาชมภายในกันต่อเลยค่ะ อ่า ตัวนี้นะคะ เป็นระบบปรับไฟฟ้ารอบคันนะคะ อ่า คอนโซลนะคะ ด้านหน้านะคะ ก็มีสีดำ ตัวนี้นะคะ มีปุ่ม อ่า ออโต้นะคะ ประหยัดน้ำมันให้อีกด้วยนะคะไมล์นะคะ เก้าหมื่น โลนะคะ คันนี้ พวงมาลัยนะคะ เป็นแบบ power นะคะ มีแอร์นะคะ ปรับได้นะคะ ตรงนี้ เครื่องเล่นนะคะ เป็นวิทยุ เอ็ม พี สาม นะคะ มีช่องนะคะ เก็บแก้ววางของตรงนี้อีกด้วย เกียร์ออโต้นะคะ คันนี้ขับขี่ง่ายมากๆนะคะ มีช่องเสียบ เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ยู เอส บี ให้ด้วยตรงนี้นะคะ ช่องเก็บของนะคะ อเนกประสงค์ นี่คอนโซลนะคะ เป็นสีดำตัดกับสีเงินเมทัลลิกแบบนี้นะคะ เบาะผ้านะคะ สีดำนะคะ แบบนี้ ข้อดีของเบาะผ้าคือช่วยระบายความร้อนได้ดีมากๆนะคะ ลูกค้า อ่า ด้านตรงกลางนะ อ่า คอนโซลกลางจะมีช่องเก็บของนะคะ เบรกมือ แล้วก็ อ่า ยังมีช่องนะคะ สำรองไฟให้อีกด้วยนะคะ ตรงนี้ อ่า ด้านหลังนะคะ เป็นเบาะผ้าเหมือนด้านหน้าเลยนะคะ แล้วก็ตรงกลางนะคะ สามารถ อ่า เป็นที่พักแขนนะคะ หรือว่าวางแก้ววางของอีกนะคะ นี่ สวยงามมากเลยนะคะ อ่า ด้านหลังนะคะ เป็น อ่า ห้องเก็บสัมภาระกันบ้างนะคะ น้องแนนพาดูนะคะ ว่ารอยน็อตนะคะ ไม่เคยขยับเลยนะคะ เป็นรถมือเดียวนะคะ ไม่มีการชนมาแน่นอนนะคะ อ่า เดี๋ยวดูนะคะ นี่น็อตนะคะ เม็ดอาร์ตทุกเม็ดนะคะ คมชัดอยู่นะคะ ก็ก่อนส่งมอบนะคะ น้องแนนจะสปาล้างนะคะ ขัดสีขัดอะไรให้ใหม่หมดเลยนะคะ ก่อนส่งมอบมียางอะไหล่แล้วก็ถุงเครื่องมือแม่แรงให้ครบเลยนะคะ นี่เม็ดอาร์ตนะคะ คมชัดทุกเม็ดเลยนะคะ แบบนี้ มาดูนะคะ เครื่องยนต์กันบ้างดีกว่า ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นะคะ อ่า ตรงนี้ต้องบอกก่อนนะคะ ว่ารถเพชรยนต์ของเรานะคะ ไม่มีการย้อมแมวขายลูกค้าแน่นอนนะคะ เป็นรถมือเดียวนะคะ เล่มไม่ชำรุดสูญหายนะคะ ไม่มีรถชนหนักนะคะ หรือว่าจมน้ำนะคะ มาขายลูกค้าแน่นอนนะคะ เป็นรถคัดเกรด เอ นะคะ นี่ดูนะคะ รอยเม็ดอาร์ตรอยน็อตนะคะ ก็ยังเป็นรอยเดิมแท้จากโรงงานแน่นอนนะคะ ตาสัญลักษณ์นะคะ ตามจุดต่างๆนะคะ ตรงนี้นะคะ แบบนี้นะคะ ถ้าเป็นรถที่ชนมาเนี่ย เขาจะต้องเปลี่ยนด้านหน้านะคะ อาจจะไม่มีตาสัญลักษณ์แบบนี้นะคะ ตามจุดต่างๆนะคะ คานนะคะ ก็ยังเป็นคานเดิมนะคะ ถ้าเป็นคานที่ชนมานะคะ ยังไงก็คดนะคะ อืม แบบนี้นะคะ แบตเตอรี่ใช้งานได้ปกติค่ะ สำหรับใครนะคะที่สนใจเข้ามาดูน้องได้เลยที่ซอยเสรีไทย เก้าสิบห้า นะคะ อยู่ติดถนนเลยหาไม่ยากหรือติดต่อแนนนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง หก สอง สอง เจ็ด เก้า หก นะคะ วันนี้น้องแนนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องแนนด้วยนะคะ แล้วก็ลูกค้าที่ติดแบ็คลิสต์นะคะ บอกเลยคันนี้นะคะ ดาวน้อยมาก